มา
เย้
ตบมือ ตบแม่งตบทุกเทปก็ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ Up to Go อยู่ดูบอลนะเทปนี้ก็เป็นเทปบอลไทยอีกครั้งก็จะมีโปรแก่รมเตะกันในวันเสาร์ก็คือวันนี้นี่เองกับพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ครับ ใช ใช่ครับ ใช่
นะตอนนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะครับผมม่อนนะครับ
ผมแม็กอัพทูกูครับผมมาต่อเนื่องเลย
ครับสุดยอด สุดยอดก็พบกันก็สลับหมุนเวียนปรับเปลี่ยนกันหน่อยละกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่เติ้ลพี่ต้องพี่ใช่ไหมแล้วก็ทางแม็กก็เดี๋ยวเราจะมาหมุนเวียนกันนะสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับผมก็ห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์กลับมาแล้ว
<laughs> ครับผม ใช่ ต้อง ก็ผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ส่วน
กลับมากู้ศรัทธาเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมกับพี่เติ้ลก็แหกโค้งกันไป
เออ เออ เออ
ค่อนข้างที่จะ
เออ
พูดง่ายๆคือตกเขาอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลไทยลีกแล้วกันนะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงแต่เรามาคุยเรื่องข่าวสารก่อนในวงการในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเริ่มกันที่ทีมชาติเนี่ยโปรแกรมทีมชาติก็
ครับผม
มันหนีไม่พ้นสำหรับควันหลงU23 เนาะที่ผ่านมาก็
ใช่ถือว่า
ล่าสุดก็เรียบร้อยแล้วแข่งไป3นัดมี5 แต้ม
ครับ ชนะหนึ่งเสมอสองถือว่าโอเคครับเราผ่านเข้ารอบต่อไปได้ใช่
ก็เข้ารอบไปแต่กว่าจะเข้ารอบก็ต้องลุ้นคู่ที่2เหมือนกัน
ก็ต้อง ใช่ถือว่า
เออ
ลาวพลิกนรก
เออ
พลิกแซงมองโกเลียเอาชนะไปได้3-2ส่งผลให้เราเข้ารอบเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดไปได้
เออ ใช่ ใช่ ส่วนใครที่งงว่าทำไมต้องไปลุ้นลาวให้ชนะหรือว่าเสมอใช่ไหมก็เพราะว่า
ใช่
เขาจะดูว่าอะไรนะใครที่เป็นอันดับ4
อือฮึ
ทีมที่ต้องถูกตัดออกไม่นับคะแนนรวมใช่ไหมเพราะตอนนั้นเราชนะลาวใช่ไหมเราเสมอ
ใช่ ใช่ เออมองโกเลีย
มองโกเลียกับมาเลมามี5 แต้มถ้าสมมุติลาวแพ้มองโกเลียขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็มาเลเซียใช่
เราจะต้องถูกหักคะแนนถูกตัดในเกมที่เจอกับลาวไปก็จะเท่ากับเราได้เหลือ2แต้มโอกาสเข้ารอบเป็นที่2ที่ดีที่สุดอ่ะมันแทบไม่มีเลย
เราตก ใช่ ใช่ แทบไม่มีเลยใช่เพราะกลุ่มอื่นเขาเก็บ3คะแนนได้หมด
ใช่แล้วก็บรรยากาศหลังจากจบคู่ที่2คือคู่มองโกเลียกับลาวนี่ก็ใครได้ดูนะจะ
ทุกคนก็
ทางเพจทุกเพจทีมชาติไทยก็ลงมาหมด
ถือว่าออกมาจากห้องพักนี่แบบเฮกันสุดสุดสุดชีวิตเลยเพราะว่าเราสามารถเข้ารอบต่อไปได้อีกครั้ง
ใช่ ครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยพี่โยงบอกว่าไงบ้างนะ
ครับ
พี่โยงบอกว่าไงบ้างไหม
ก็
ก็คิดไว้แล้วประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับว่าเราจะสามารถทำได้
ครับ
และเราเองก็สามารถทำได้จริงๆแล้วในการเตรียมทีมใน
อืม
ปีหน้าที่จะเล่นกันในเดือนมิถุนายนทีมชาติไทยของเราก็อยู่ในโถสอง
อืม ฮะ แบ่งโถกันมาแล้ว
ใช่ครับเราอยู่โถเดียวกับจอร์แดนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็อิหร่าน
ครับ อืม ฮะ
โดยโถนี้
ครับ
ถือว่าเราเป็นทีมที่อยู่ในระดับกลางๆของทวีป
เออ เออ
เราถึงได้อยู่แบบว่าโถค่อนข้างที่จะสูงและมีลุ้นที่จะเจอกับทีมที่อยู่โถต่ำกว่าเรา
ครับ อ่า
ใช่ในการแข่งขันปีหน้ารอบสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ไม่ ไม่ง่ายแต่เชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ถ้าเกิดมีการเตรียมตัวที่ดี
ก็คือ ตอนนี้มันไม่ต้องมองที่ทีมอื่นหรอกไม่ต้องมองว่า
มองที่ตัวเรา
มันมองที่ตัวเราว่าแผนการจัดตัวจัดโปรแกรมการแข่งขันการวางแผนระบบทีมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
ใช่ ใช่
ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครจะมาทำด้วยการปีหน้าเพราะว่า
ใช่
พี่โย่งเองก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำหรือเปล่าถูกไหม
ใช่อาจจะเป็นพี่โย่งหรืออาจจะเป็นโค้ช import ก็ได้ใครจะไปรู้เพราะระดับมาดามแป้งก็สามารถเอาใครมาทำก็ได้หมดใช่
ใช่ก็มา ส่วนข่าวในสโมสรสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ข่าวใหญ่ที่สุดก็ไม่น่าจะพ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บของเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกร
โอเคครับ
ปีกความเร็วสูงดาวรุ่งของสมุทรปราการซิตี้
ใช่ สมุทรปราการซิตี้ ใช่
ล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บใช่ไหมจากนัดที่
พบกับราชบุรีมิตรผล
ราชบุรีเป็นยังไงไหนบอกดิสโมสรแถลงว่าไงบ้าง
ใช่ ก็ ถือว่าเป็นผลกระทบใหญ่เลยนะ
ครับ
ของทั้งสโมสรสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ทีมชาติไทยเลย
อืม อืม
และเป็นผลกระทบจริงๆอย่างพี่เท่เนี่ยจริงๆเขาจะมีข่าวเขาจะไปเล่นที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วในเลกที่2
อืม อ่า ครับ
ทำให้เขาเองก็ถือว่าพลาดโอกาส
อืม
ที่จะไปเล่นใน ที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปใช่
ก็วันนั้นถูกเสียบไหมเป็นจังหวะถูกเสียบแล้วก็เล่นต่อได้สักครู่หนึ่งแล้วก็ไม่ไหวก็ขอทำมือเปลี่ยนตัวออกแล้วก็เปลี่ยนตัวออกแล้วหลังจบเกมเนี่ยถ้าใครได้เห็นช็อตที่สโมสรลงพวกช็อตที่เขาไปดีใจกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ที่ดีใจกับแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเห็นว่าเจริญศักดิ์เนี่ยไม่สามารถลงน้ำหนักกับเท้าได้เลยต้องขี่หลังส่ตาฟ
ใช
เพื่อไปดีใจกับแฟนบอลเพื่อขอบคุณแฟนบอลด้วยซ้ำ
ใช่ ใช
เราก็พอจะเดาได้แล้วแหละว่าอาการมันก็คงไม่ใช่เบาๆใช่ไหมล่าสุดก็เรียบร้อยผลไปตรวจออกมา
่ ใช่ครับ ก็อย่าง ผล RMI อย่างที่สโมสรแจ้งมาว่าอย่างล่าสุดก็พบว่าหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาเนี่ย
ครับ
ฉีกเลย
อ่า
แล้วก็ อย่างของพี่เทเองเขาก็ต้องทำการผ่าตัด
อืม
เย็บหมอนรองกระดูกเข่าในเร็วๆนี้แหละ
ครับ
และคาดว่าจะต้องใช้เวลาพักประมาณ 4-6 เดือน
อืม
ก็อาจจะรวมกับช่วงที่เรียกสภาพความฟิตกลับมาด้วย
ก็คือพูดง่ายๆก็คือฤดูกาลนี้ปิดเทอมไปแล้วสำหรับเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกร
ใช่ ใช่
4-6 เดือนไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาลงเล่นได้เลย
ใช่ต้อง
นี่คือการรักษา
ใช่
และอีกกี่เดือนในการเรียกความฟิตใช่ไหมมันก็ต้องมองกันตรงนี้
ใช่ ก็อาจจะกลับมาอีกทีในฤดูกาลหน้าเลย
แล้วมัน
ใช่
ปัญหาตรงเนี้ยมันส่งผลแน่นอนกับตัวสมุทรปราการเอง
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในพรีวิวในวันอาทิตย์ละกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็
ครับ ใช่ เป็น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของสมุทรปราการซิตี้
แล้วก็ทีมชาติไทยเราด้วยใช่แล้วก็
ใช่นะครับแล้วก็ทีมชาติไทยด้วยว่าจะยังไง
เรา เราก็ขอเป็นกำลังใจครับให้พี่เท่ครับเจริญศักดิ์วงศ์กรก็สู้ๆขอให้หายกลับมาเล่นฟุตบอลได้ไวๆครับผมแล้วก็เชื่อว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับ
เนาะ ครับนะเรียบร้อยกับข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของคลิปเราแล้วก็เป็นการพรีวิว
ใช่ครับ ไทยลีก
นะ
matchday ที่ 11 ถือว่าอีกเพียงแค่ 5 แมตช์เท่านั้นที่ใกล้จะจบเลกแรกแล้ว
ถ้านับนัดนี้ใช่ไหมเป็น 5แมตช์อีก5แมตช์จะจบเลกแรกแล้ว
ใช่ เราก็จะได้เห็นทั้งโซนลุ้นแชมป์โซนกลางตาราง แล้วก็โซนลุ้นหนีตกชั้นกันแล้วว่าใครจะอยู่โซนไหน
อืม อืม
แล้วก็ ใครจะลุ้นอันดับ
อืม
ได้ประมาณไหนในฤดูกาลนี้ใช่ครับ
ครับ สำหรับโปรแกรมวันเสาร์นี้นะครับวันนี้ที่เราคุยกันก็จะมีทางด้าน หนองบัวพิชยะจะเตะกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะในเวลา
ใช่
17:30 น.นะครับคู่นี้จะถ่ายที่ AIS Play แล้วก็คู่เราไล่ไปเลยแล้วกันแล้วก็ 18 นาฬิกาก็จะมีเชียงรายยูไนเต็ดลีโอเชียงรายนะครับ
ใช่ ก็ จะ
พบกับทูแบงคอกยูไนเต็ดที่ลีโอสเตเดียม
อ๋อลีโอเชียงรายสเตเดียมใช่ครับ
ลีโอเชียงรายสเตเดียม นะครับคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางททบ5แล้วก็ AIS Play อีก2คู่ว่าไปสิ
ครับ ก็บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้เลยอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่าเปิดบ้านรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ในคู่นี้จะแข่งขันที่ลีโอสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง
ครับ ครับ
GMM 25 แล้วก็ AIS Play
ฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่อย่างขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับโปลิศเทโร FC คู่นี้จะแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นถ่ายทอดสดทาง
ครับ
PPTV HD แล้วก็ AIS Play
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับ
ความพร้อมกัน
ความพร้อมเรามาพูดคุยกันสักคู่เอาเริ่มคู่แรกก่อนเลยก็เป็นลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะเปิดบ้านพบกับทูแบงคอกยูไนเต็ดอ่ะเป็นยังไงคู่นี้ความพร้อมของเชียงราย
ใช่สัก ทูแบงคอก ก็ทางเชียงรายนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปพ่ายโปลิศเทโรมา3-2ถือว่าเสียหายไหมก็ถือว่าเสียหายในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเทียบกับทางตารางคะแนนแล้วถือว่าไม่เสียหายหนักมากเพราะว่าแต้มเขายังสูสีกับ
ฮะ ฮะ
BG Bangkok และยังห่างกับบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะไม่เยอะ
ครับ
โดยทางเชียงรายตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมเลยทีเดียวโดยนำผู้รักษาประตูอย่างอภิรักษ์วรวงศ์กองหลังอย่างบินเนอร์เอลิเก้ที่นัดที่แล้วได้พักแต่นัดนี้เชื่อว่าน่าจะได้ลงตัวจริง
ฮะ
แล้วก็สราวุธอินแป้นชินภัทรลีออก
ครับ
สุริยาสิงห์มุ้ยพวกนี้ครับแล้วก็วสันต์หงแสนส่วนมิดฟิลด์อย่างพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลศิวกรเตียตระกูล
อืม อืม อืม
ก็พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมเหมือนกันส่วนทาง
ครับ
แผงหน้าอย่างบิลโรซิมาฟิลิเป้อโมริมก็สองคนนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมที่จะ
อืม
พาทีมเก็บ3แต้มเหนือแบงคอกครับ
ครับก็ ตัวผู้เล่นก็เป็นชุดเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาก่นะครับสำหรับเชียงราย
ใช
ลีโอเชียงรายก็เราก็จะเห็นนักเตะประมาณนี้
ได้ ใช่ครับส่วนทางทูแบงคอกเป็นไงบ้างครับพี่มัน
ส่วน ทูแบงคอกเนี่ยนะครับเกมที่แล้ว เล่นในบ้านฟอร์มสะดุดนิดนึง
ใช
ก็คือเส่มอกับหนองบัวพิชยะ FC 1-1 นะเกมวันนั้นโดยรูปเกมแล้วอะถามว่าเหนือกว่าหนองบัวไหมก็ไม่ได้มากได้หมายเท่าที่ดูนะครับก็พอสู้กันได้
ใช่
หนอง ก็ไปโดนลูกที่เด็ดที่ขาดของแฮมิลตันเซเลสเข้าไปลูกมงเนาะ
แฮมิลตันซัวเรส ใช่ครับใช่
มาดูตัวผู้เล่นเกมนี้ของทูแบงคอกก็น่าจะใช้ชุดใหญ่ในการลงเล่นก็นำมาด้วยไมเคิลฟาเซสกาดผู้รักษาประตู
ใช่ครับ
ก็ฟอร์มก็
อ๋อว่าคงเส้นคงวาดี
กองหลังก็ปั้นจนเหนียวอ่ะ
ปั่นจนเหนียวก็ถือว่านี่ไงผมว่าเขาซ้อมเผื่อเนี่ยซูซูกิเข้าไปเล่นทีมชาติต่อ
นะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็น่าจะเป็นทิตองโด
ใช่
ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไม่พ้นทอมเบียกับ
ครับ เอเวอร์ตันกอนซาเลสใช่ครับ
เอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มีพุทธินันท์วรรณศรีสอดแทรกหน่อยแล้วกัน
ใช่
นะมีโอกาสได้ลงเหมือนกันนะครับส่วนซ้ายเนี่ยพิรพัฒน์โนชชัยยาน่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับ
อือฮึ
กองกลาง ก็เป็นทางด้านธิติพันธ์พ่วงจันทร์
อ่าครับ
นะทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรแล้วก็มีปกเกล้าอนันต์
แล้วก็ อนันต์
นะแนวหน้าก็อาจจะใช้เป็นทางด้าน
เฮเบอร์ตี้
เฮเบเต้เฟรนันเดสกับณัฐวุฒิสุขสุ่มอะไรพวกนี้นะครับก็จะลงเล่น
กับแอน ใช่ครับ แล้วตัว สอดแทรกก็อาจจะเป็นแอนโทนีคาร์เตอร์ชนานันท์ป้อมบุปผาก็พร้อมที่จะเป็น
ใช่
super sub ของทีมได้เหมือนกัน
ครับ ก็ประมาณนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเกมวันนี้จะเป็นยังไงคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมน่าดูนะส่วนพี่ว่า
ใช่ ใช่ครับ
เกมการได้เล่นในบ้านของเชียงรายก็อย่างที่เห็นก็คือบอลเชียงรายก็เน้นชัวร์มากๆ
ใช่ครับเป็น
จะเป็นบอลที่ เอาค่อนข้างเนิบเนิบ
ก็ คือไม่ได้ไม่เสีย
ก็คือ เอารับเข้าว่าเอาแต้มเข้าว่าเล่นเขี้ยวเล่นหาจังหวะที่แน่นอน
ใช่ครับ แน่นอนมากกว่า
และจังหวะการเข้าทำเนี่ย พี่มองว่าเชียงรายค่อนข้างชัวร์นะในการจบในการอะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือกว่าจะเซตกว่าจะอะไรเงี้ยมันใช้เวลานานมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ส่วนทูแบงคอกก็ อย่างที่บอกเกมลุก ก็จะเป็นเฮอร์เบตี้เฟอร์นันเดสที่บัญชาซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นะก็จะมีปกเกล้าทำเกมร่วมหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็
มีวันเดอร์หลุยที่คอยลากเลื้อยริมเส้น
ใช่ แต่ฟอร์มที่พี่คิดว่าน่าจะเป็น ตัวทีเด็ดก็คือทิตองโดฟอร์มเริ่มมาแล้วในช่วงนี้
ใช่ ตรงนี้ก็ถือ
เกมน่าจะสนุกก็อย่างที่บอกเชียงรายก็จะหาโอกาสเซตเกมนั่นแหละหาเข้าทำจังหวะชัวร์ๆเพราะว่าอย่างที่บอกกองหลังทูแบงคอกก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ส่วนทูแบงคอก
ใช่ครับ
จะไปเล่นรับจ๋าก็ไม่ได้เพราะว่าเกมลุกตัวเองก็หลวมก็ต้องเปิดเกมลุกใส่นั่นแหละตามจังหวะ
ใช่ครับ
ของฟุตบอลถ้ารู้ว่าเกมรับไม่แน่นไปเล่นรับมันก็ยิ่งเสียแล้วเข้าทางเชียงรายด้วยนะ
มันก็ยิ่งเสียมากกว่า ใช่ครับ
พี่มองว่าเกมเนี้ยถ้ามองแล้ว น่าจะแบ่งแต้มพอแบ่งแต้มกันได้น่าจะเสมอ
อ่า
นะพี่มองอย่างนี้นะเอาเราว่าไงนะ
ก็ผมมองว่าคู่นี้ปีที่แล้วเป็นทาง ลีโอเชียงราย
ครับ
ไม่สามารถชนะแบงคอกได้เลยในเกมแรกบุกไปแพ้ที่ธรรมศาสตร์
อืม
4-1 แล้วก็ในเกมที่
ฮะ
บ้านของลีโอเชียงรายก็
อืม
เสมอกัน 1-1
ฮะ
โดยคู่นี้ผมว่าเชียงรายฤดูกาลนี้เล่นในบ้านได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าใช่ซึ่งมันน่าแปลกนะสำหรับเชียงรายกับฟอร์ม
ซึ่ง ผม ใช่แต่กลับนอกบ้านนี่ถือว่าโดดเด่นมากผมมองว่าคู่นี้ทางเชียงรายเนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าค่อนข้างชัวร์อาจจะช้าๆเนิบๆเซตบอลเซตอะไรไปแต่ว่าทางแบงคอกเองเกมรับก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่
ทำดี เออ อืม ครับ
ส่วนเกมรุกเองก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ก็พึ่งได้แค่เฮเบอร์ตี้แค่คนเดียวแล้วก็พึ่งได้ทางวันเดอร์หลุยที่คอยเล่นริมเส้นผมมองว่า
อืม อืม ฮะ
คู่นี้อาจจะเสมอแบบมีสกอร์อาจจะเสมอไปด้วยสกอร์1-1
อืม ครับ
ใช่ครับ
อีกคู่หนึ่งที่เราจะพูดถึงเลยก็คือบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์
เป็น2ทีมลุ้นแชมป์อย่าง
ฮะ
BG ปทุมเปิดบ้านรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ อืม
โดยคู่นี้ปีที่แล้วเนี่ยเป็น BG ชนะไปกลับเลยด้วยสกอร์
อืม
1-0 ทั้งคู่จากเด็กเก่าของบุรีรัมย์ทั้งคู่
อ่า
อย่างอันเดสซุนเยสแล้วก็เดียโก้หลุยส์ซานโต
ครับ
โดยคู่นี้เองความพร้อมของทาง BG ปทุมเจ้าบ้าน
อืม
จะขาดเพียงแค่จักรพันธ์ไพสุวรรณที่มีอาการบาดเจ็บในนัดที่แล้วเพราะว่าแขนลงไป
อืม ใช่ อ่า
กระแทกกับพื้นแล้วก็ มีปัญหาเรื่อง กระดูกอาจจะยังไม่พร้อมในเกมนี้แต่ว่าเขาได้ไปผ่าตัดแล้ว
ครับ อืม
ก็ถือว่าได้พักช่วงนี้แล้วก็ BG เอง
ฮะ
ได้3กองหลังกลับมาพร้อมสมบูรณ์แล้วเหมือนกันทั้งวิกเตอร์คาโดโซอันเดสตุนเยสแล้วก็อีฟานฟานดี้
อืม อืม
ส่วนข่าวดี ก็คือเดียโก้หลุยส์ซานโตถือว่ากลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแต่
อืม ใช่ อันนี้นี่สุดเซอร์ไพรส์
ผมมองว่าเกมนี้อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนอาจจะมาเป็นตัวสำรองทีเด็ดได้ในเกมนี้ส่วนความพร้อมรายอื่นๆของทาง
ครับ อืม
BG ปทุมก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างฉัตรชัยบุตรพรหม
ครับ
กองหลังก็เป็น3เซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วแหละวิกเตอร์คาโดโซอันเดสตุนเยสแล้วก็อีฟานฟันดี้
อืม อืม
ส่วนทางแบ็กซ้ายก็อาจจะเป็นอภิสิทธิ์โสดาที่ตอนนี้กำลังมั่นใจต่อเนื่องเลย
ถูกต้อง ครับ
แบ็กขวาเป็นสันติภาพจันหง่อมส่วน
อืม
คู่กลางเนี่ย3คนก็อาจจะเป็นสารัชอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติ
อืม
หรือไม่ก็ฉัตรมงคลทองคีรีที่อาจจะได้ลงเป็น3ประสานที่วิทมาค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วกับ3กองกลางนี้
อืม อืมสองกองกลางล็อกสามตัวนี้ไว้นะครับ
ใช่ ส่วนทางข้างหน้าคู่อย่างมิกกี้ปฐมพลกับธีรศิลป์แดงดาก็พร้อมช่วยทีมล่าตาข่ายทั้งหมด
อืม แล้วก็ยังมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเจ้าบ่าว
ใช่
สดๆร้อนๆอย่าง
เจ้าบ่าวป้ายแดงอย่างเจลบสัมภาวดี
<laughs> เจลบ ก็รอ standby ลงมาเปลี่ยนจังหวะเกมได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมแล้วทาง
ถือว่าค่อนข้างพร้อมสำหรับ BG ปทุม
ใช่ครับแล้วทางเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์เป็นไงบ้าง
การได้ บุรีรัมย์สำหรับบุรีรัมย์เกมที่แล้วเนี่ย ชนะใช่ไหม
ใช่ครับชนะ
เออ
เมืองทองยูไนเต็ดไป2-0เลย
เล่นเล่นในบ้านก็ชนะมา2-0แล้วก็ เล่นดีด้วยถือว่า
ใช่
วันนั้นเมืองทองเอาตรงๆก็สู้แทบไม่ได้
ใช่
เออนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหา
ครับ
อาจจะ แล้วก็เป็นเกมน่าจะเป็นเกมอะไรนะเกมสำหรับ เรบินซูลาก้านัดสุดท้ายก่อนที่จะบินไปทีมชาติเพราะว่ามีชื่อติดทีม่ชาติอิรักนะครับก็
เบนซูก้า ใช
ฟอร์มกำลังดีด้วยนะสำหรับ
ใช่กำลังมั่นใจเลยทั้ง2 เซนเตอร์อย่างพันษากับซูราก้าเนี่ย7นัดเขาเสียเพียงแค่2ประตูเอง
ซูลาก้าเนี่ยใช่ อืม ถูกต้องนะครับส่วนดิเกาเนี่ยก็มีข่าวว่า อาจจะไม่ทนแล้วสโมสร จบเลกอาจจะต้องปล่อยตัวแล้วเพราะว่าเจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็จะขาดทางด้านดิเกาที่มีความอาการบาดเจ็บส่วนพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยได้ลงมาเล่นในครึ่งหลัง
ครับ ใช่
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วก็ได้พักมาหน่อยแล้วกัน
ใช
ก็น่าจะกลับมาลงเล่นในนัดนี้ได้นะครับตัวผู้เล่นหลักๆที่น่าจะลงเนี่ยก็ผู้รักษาประตูก็เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับส่วน3เซนเตอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นชิติพัฒน์แทนกลางเรบินซูลาก้าแล้วก็พันษาเหมวิบูลย์
่ ครับ
นะทางขวาก็นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมก็นัดที่แล้วก็ยิงได้ด้วย
ใช่ ใช่
นะก็เล่นดีมาหลายนัดแล้วเจ้าต้นเนี่ยนะส่วนทางฝั่งซ้ายก็เป็นปิยพลมันเทานะครับกองกลาง 3ตัวเนี่ยก็รัตนากรใหม่คามิพีรดลฉ่ำรัศมี
ใช่ ฮะ ก็
แล้วก็อาจจะเป็นสุประโชคสารชาติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนแดนหน้าก็สุประชัยใจเด็ดทางด้าน
ใช่ โรซ่า
โรซ่า
แล้วก็ไมคอนที่จะคอยมาเปลี่ยนเกมด้วย
อาจจะเป็นไมคอนได้สตาร์ทมาในนัดนี้เหมือนกันเพราะว่านัดที่แล้วลงเล่นแล้วทำผลงานได้ดี
ใช่
นะก็ลงมาเปลี่ยนเกมเลยทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับ
ใช่
ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นไม่หนีกันนะ
ไม่หนีกันค่อนข้างที่จะสูสีเลย
ถ้าดูแล้วอ่ะ เรามองรูปเกมเป็นยังไงกับเกมนี้
สำหรับ ผมมองว่าคู่นี้ ถ้า พูดถึงความพร้อมผมว่าทางบุรีรัมย์ถือว่าพร้อมกว่า
อืม
นิดๆแต่ทาง
ฮะ
BG เองก็ถือว่าได้ตัวหลักกลับมาค่อนข้างที่จะ
อืม
ครบสมบูรณ์แล้วเหมือนกันผมมองว่าคู่นี้เอาแบบฟันธงไปเลยก็ได้ว่า BG ต้องการเก็บ3แต้มเพื่อที่จะขยับคะแนนขึ้นไปลุ้นแชมป์ต่อส่วนบุรีรัมย์ต้องการเก็บ3คะแนนเพื่อจะหนีห่างออกไป
ครับ อืม
ผมมองฟันธงคู่นี้เลยดีกว่าว่าบุรีรัมย์ไม่แพ้
อืม
ผมมองว่าถ้าเต็มๆผมมองว่าคู่นี้จะเป็นบิ๊กแมตช์ที่เสมอและเสมอกันไปแบบ
อืม
แท็กติกทั้งคู่ 1-1หรือไม่ก็
อืม คือ
no score
ใช่ก็ต้องบอกว่า มันเป็นความกดดันคนละแบบ
ใช่
เมืองทองกดดันในเรื่องของแต้มที่จะต้องทิ้ง
บุรีรัมย์ใช่ครับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ขอไป บุรีรัมย์กดดันในเรื่องของที่จะต้องชนะและต้องทิ้งห่างแต้มใช่ไหมส่วน
ใช่
BG กดดันแน่นอนกับเรื่องที่ตอนนี้ตามอยู่6แต้ม และแต่แข่งน้อยกว่า1นัดใช่ไหมแต่ถ้านัดเนี้ยเขาเก็บ3แต้มไม่ได้มันจะกลายเป็น6แต้ม
ใช่
6แต้ม
มันจะกลายเป็น6 แต้ม
แล้ว แข่งน้อยกว่า1นัด
ใช่
ต่อให้ชนะอีกนัดหนึ่งก็ยังตามอยู่ 3 แต้มอยู่ดีถ
ก็จะตาม 6 แต้ม ใชู่ครับ
กไหม มันกดดันคนละแบบแต่พี่ว่าสิ่งที่กดดันมากกว่าคือ BG ปทุมในการไล่ล่าเนี่ย
ใช่ฮะ
มันค่อนข้างหลายปัจจัย
ครับโดย
พี่มองว่าเกมนี้90นาทีจบลงฝ่ายชนะน่าจะเป็นของ BG ปทุมถ้าให้มองฝ่ายชนะนะ
นะครับ
แต่ลึกๆพี่มองว่าเกมนี้น่าจะจบด้วยการเสมอเหมือนกันนะครับ
โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการรีวิวบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้2คู่เลยก็
ครับ
ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจมากอันดับ 1เจอ3อันดับ2เจอ4นี่ถือว่านานๆทีจะจับ
อืม
มาเจอกันนะเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นเลย
สัปดาห์นี้ก็ถือว่ามีบอลสนุกสนุกให้ดูนะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงอีก2คู่หน่อยนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับก็ว่าเป็นหนองบัวพิชยาพบกับเชียงใหม่คู่นี้พี่มองว่าแฮมิลตันโซเลสยังร้อนแรงอยู่แล้วก็ยังเชื่อว่าหนองบัวพิชยะจะเก็บ3แต้มได้ครับ
ผมก็มองเหมือนกันครับอย่างคู่นี้หนองบัวเอง
อืม อืม
กับเรนี่พีเอสสเตเดียมก็ผลงานดี
ครับ
แล้วก็ทางเชียงใหม่ของไอตันเองผมว่าจะยังไม่ลงตัวด้วยอย่างนัดที่แล้วเอานักเตะไทยลงกันหมดเลย
อืม
แล้วก็ดูทรงแล้วว่าทางหนองบัวเองก็พยายามเก็บ3แต้มให้ได้ผมเชื่อว่าแฮมิลตันซัวเรสจะยังร้อนแรงเหมือนกันและเชื่อว่าหนองบัวจะเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ได้ครับ
อืม ครับ คู่สุดท้าย
มาที่
6:30
ครับผม
ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับโปลิศเทโร FC คู่นี้ ฟอร์มหลังๆมาดีทั้งคู่
ใช
ขอน่แก่นเก็บ3แต้มได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
อาจจะแบบแพ้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ชนะกลับมาได้คือ
ใช่
ก็ถือว่าผลงานได้ดีอย่างอะไรนะ
เกมนี้ก็ถือว่า
คู่กองหน้าอย่างอิฟสันแล้วก็
เกมนี้อาจจะเป็นข่าวดีอาจจะได้จักริดพลพลที่
ก็มาซ้อมแล้ว
ใช่ถือว่ามั่นใจจากทีมชาติเลย
นะก็ comeback จากทีมชาติใช่ แล้วก็ส่วนเทโรเนี่ยได้ข่าวมา เงียบๆได้ข่าวมาติดหูหน่อยนึงว่า มีเรื่องการค้างค่าเหนื่อยนักเตะ
ใช่ ครับ
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าแต่ในข่าวมีออกมาบอกแล้วแหละว่ามีนักบอลมีนักฟุตบอลออกมาพูดแล้วแหละว่า
ไม่รู้ ใช่
เรื่องเงินเดือนที่มันยังไม่ได้เนี่ย
ยังไม่ได้ในเดือนที่ผ่านมา
มัน ทุกอย่างมันส่งผลกระทบต่อทีมเหมือนกันนะครับเรื่องตรงนี้
ใช่ครับ
ก็คิดว่าขอนแก่นยูไนเต็ดจะเก็บ3แต้มได้นะครับ
ครับผมเองก็มองคู่นี้เหมือนกันว่าขอนแก่นช่วงนี้เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเลย
อืม
แล้วก็ทางโปลิศเทโรก็ร้อนแรงเหมือนกันแต่ว่าเรื่องปัจจัยในบ้านขอนแก่นด้วยโอ้โหคนดูนี่รู้สึกว่าจะได้ขยายเพิ่มเป็น
อืม
50% แล้วนะ
อ่า
โอ้โหถือว่าได้กลับมาดูขอนแก่นในบ้านในเกมนี้ก็เสียงเชียร์ก็ส่งผลให้เจ้าบ้านขอนแก่น
ครับ ฮะ
มั่นใจในเกมนี้มากกว่าทางโปลิศเทโรที่อย่างพี่มอนบอกเลยว่าอาจจะมีปัญหาภายในบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม อืม
เลยผมมองคู่นี้เหมือนกันกับพี่มอนว่าขอนแก่นจะเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโรได้ครับ
อ่า ก็นี่ครับก็คือการพรีวิววิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับสำหรับเราสองคนก็
ใช่ครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านเลยนะอ่ะ
ครับผม ใช่ครับอย่างเช้งนาวครับผมอกไก่ปั่นครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับชอบในการออกกำลังกายนะครับผมก็อันนี้ครับถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายมากเลยอย่างเช่น
อืม ครับ
รส original มีรสช็อกโกแลตแล้วก็รสสตรอเบอรี่ครับ
อืม
แล้วก็ SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจก็ถือว่าเป็นน้ำดื่มคุณภาพก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox ผ่านเพจ SK Water ได้เลยครับต่อไปก็เป็นฉันชงครับเป็นน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพครับมีทั้งน้ำกระชายน้ำกระเจี๊ยบนะครับผมแล้วก็น้ำเก๊กฮวยก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ
อืม ฮะ
inbox ผ่านเพจฉันชงได้เลยครับ
ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับกับสุกี้พีพีนะครับสุกี้
ใช่ครับ
อร่อยอร่อยใครผ่านไปผ่านมาแถวห้วยขวางรัชดาเส้นนั้นนะแถวนั้นนะไปกินกันได้
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเกิด
คอน
มาจากรายการ
ว่าไง
Up to Go ก็จะได้โค้กฟรีอีก1ขวดเลยใช่
confirm ว่าอร่อยจริงนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ร้านอาหารเดอร์นาคาเฟ่นะครับอยู่ที่พิจิตรใครที่เดินทางตอนนี้ก็เดินทางกันได้แล้วใครท่องเที่ยวเริ่มท่องเที่ยวผ่านไปผ่านแถวนั้นก็
ใช่ครับ
แวะไปทานก็ได้มีทั้งอาหารเหนืออาหารพื้นบ้าน
แวะอุดหนุนกันได้ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารไทยมีหมดนะครับอร่อยด้วยแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณด้วยที่พักดีๆนะครับที่เกาะเต่าไม่ว่าจะเป็นเอวารีสอร์ทหรือว่าทางด้านแม่หาดรีสอร์ท
ครับ ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เปิดประเทศแล้วก็ถ้าใครสะดวกหรือว่างๆก็ไปเที่ยวได้นะครับผม
นะครับก็ ใครชอบแนวไหนใครชอบแนวหนาวขึ้นเหนือก็แวะทานอาหารได้ที่พิจิตรนะส่วนใครที่ชอบทะเลชอบ
ใช่ ใช่ หรือถ้าใครชอบแบบ ทะเลก็
การดู
ปะการังในทะเลแบบพักผ่อนสบายๆริมชายหาดอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อย่างพี่เติ้ลพี่ต้องเนี่ยชอบดูสาวใส่บิกินี่อยู่ชายหาดก็อาจจะเลือกไปทะเล
ใช่
ก็น่าเลือกเที่ยวเลือกอะไรกันได้ในประเทศไทยตอนนี้เนาะ
ใช่
ครับตอนนี้ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับเราคลิป
ใช่ครับก็เป็น
นี้สำหรับ UP2GU อยู่บอลไทยนะครับ
ครับผม
เช่นเคยดูบอลวันนี้ให้สนุก
ครับ
นะครับชื่น ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ